เอาน้ำปูนใสใส่
ปูนนี่ปูนอะไรปูนซีเมนต์ได้ไหม
เอ้ยบ้า เคยเอาน้ำปูนไปอะหมดหรือยัง
หมดแล้วอ่ะเดี๋ยวไปขอจากก่อสร้างได้ปะแบบ
ฮะไม่ได้เลยน้ำปูนก่อสร้าง ซื้อน้ำปูนที่ร้านขายที่เขากินกับหมากอะและเอามาใส่ขวด
ที่เหลือก็เอาไปใช้สร้างบ้านต่อได้
เอาไปทำอะไรนะ
สร้างบ้านสร้างบ้าน
<laughs> คงได้มั้ง
ยายไอ้กล้วยทอดอ่ะทำไงอ่ะ
ไม่ทอดจะมีแป้งทอดสำหรับทอดเขานะ
เราใช้กล้วยอะไรยาย
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า
สีกระดังงาหน่อยสีออกเพิ่งจะเริ่มสุกอ่ะ
เพิ่งจะเริ่มสุก
เริ่มเหลืองๆอ่ะมันจะไม่เหลวไงถ้ามันเปลือกมันเหลืองแล้วมันทอดแล้วมันก็จะเนื้อจะเหลวมันจะงอ
อ๋อ โอ้แต่เคชอบกินแบบเหลวๆถ้าใช้กล้วยตากด้วยได้ปะ
มันก็ใช้ได้แต่มันก็อร่อยดีไงมันก็หวานดีไง
หวานดีอ๋อเดี๋ยวเคทำกล้วยตากกับกล้วยน้ำว้าลองดูสองอย่าง
อ๋อไม่ต้องใส่น้ำตาลหวานมาก
โอเคได้ทีนี้ผสมวิธีผสมแป้ง
แป้งเขาก็เอามาปรุงคั้นน้ำกะทิใส่แป้งมันจะฟูมันจะนิ่มมันจะกรอบ
อ๋อ อ๋อ
สักถ้วยนึงเนี่ยใส่ให้เหลว
อ่าอ่า อ่าอ่า
แล้วก็เหยาะเกลือลงไปนิดนึงใส่สักครึ่งช้อนชานะเกลือไม่เค็มแล้วค่อยเติม
แล้วน้ำตาลนี่น้ำตาลนี่น้ำตาลอะไรน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทราย
ใส่น้ำตาล น้ำตาลทราย น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายอ่ะใส่งาไหมยาย
มันจะใส่ก็ได้ไงบางคนเขาก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่ใส่น้ำปูนใสสักช้อนหนึ่งครึ่งช้อนจะใส่ให้มันกรอบ
อ่า
ก็ต้องผสมให้ดีชิมให้ดีแล้วก่อนแล้วค่อยใส่
เออ
ลองก็ลองทอดดูชุบพอติดติดนั่นนะ
ชุบพอติดติด
ติดให้มันติดติดแป้งติดอะไรนะแต่ให้มันเหลวจนเป็นโจ๊กแต่ให้มันแข็งจนมันไม่หยด
อ๋อก็ลองชุบดูอย่างที่ยายบอก
ให้มันยกขึ้นมาให้มันแค่หยดหยดนะ
ไฟต้องแรงไหมยาย
ไฟธรรมดาดิไฟแรงแล้วมันไหม้มันก็ไหม้เร็วสิมันแรง
ไฟธรรมดา อ๋อ ดูยังไงถึงจะรู้ว่าสุกแล้ว
มันก็เหลืองไง
อ่ะกล้วยมันก็เหลืองอยู่แล้วนี่
มันไม่เหลืองกล้วยขาวพอทอดไปมันสุกมันก็เหลือง
อ๋อเหรอ
มัน ไม่เหลืองก็ไหม้เลย
อ๋อไม่เหลืองก็ไม่
เลยจะให้ไหม้ก็ได้
ไม่ก็ได้ไม่อะไร
มันเหลืองใกล้ๆจะไหม้อะเนี่ย
อ๋อไม่เลยยายก็กินแบบไม่ไหม้เลย
กินไม่ไหม้กินแล้วเป็นมะเร็ง
มะเร็งนี่กลัวไหม
กลัว
กลัวอะไร
กลัวยิง
เออได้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 ความจำดี
ถ้าเราไปซื้อแป้งเข้ามาน่ะไม่ต้องปรุงเขาปรุงเสร็จ
อืม อ่าเหรอซื้อแป้ง
กรอบเกรอบเขาปรุงเสร็จเขาใส่แป้งกรอบ
อันนี้เดี๋ยวเคจะใช้แป้งทอดกรอบทาสุโกะยายมันเป็น flour มันสำปะหลังใช้แทนแป้งสาลียายทำให้เมนูทอดเนี่ยมันอร่อยและกรอบนานกว่าไม่มีกลูเตนไม่มีผงชูรสด้วยก็สำหรับคนที่รักของทอดโดยเฉพาะเลยมี2รสครับมีรสกลมกล่อมแล้วก็รสสไปซี่ด้วย ทำไมเขาเรียกกล้วยแขกแขก
ไม่รู้มันดั้งเดิมมายังไงก็ไม่รู้ไม่เคยถามประวัติถึงเลย
เดี๋ยวเคลองหาดูนะกล้วยแขกมาจากไหน
เออไม่รู้มาต้นตระกูลมันมาจากไหนที่เขาเรียกแบบเนี้ย
เปิดดูแล้วกล้วยแขกเนี่ยเขาบอกว่ามันทอดตามคนอินเดียสมัยอดีตเหมือนน่าจะเป็นแบบ
เดี๋ยวเขากินเนี่ย
อาหารของอินเดียอาหารของแขกอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็คือ ตามชื่อเลยก็คือกล้วยแขกก็คือกล้วยของ
เขาก็เลยเรียกว่าแขกใช่ไหม
คนอินเดีย อืมใช่กล้วยของแขก